มื้อที่สองสินค้าจนเกลี้ยงแผง บ่มีสินค้าทุกคนเนาะ มีมายุมายะ มีหน่อยหนึ่งเนาะ บ่มีเลยทุกคน แซนด์วิชบ่มีเลย เกลี้ยงแผงเนาะ เบิด บ่แม่นสินค้าเพิ่นบ่ได้ลงทุกคน เพิ่นลงแล้วมันเบิด <laughs> เกลี้ยงแผงเลยเนาะ โอ้ ขายดี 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 อ่ะ ติดตามกันทุกคน ไป มีใหญ่เนาะ สบายดีเด้อแม่
สบายดี
เออ ฮักบ่ เฮียนอยู่ไสนี่
เฮียนอยู่สีฐาน มาเด้อ อย่าลืมมาอุดหนุนร้านเซเว่น มาอุดหนุนร้านเซเว่น
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ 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 แซ่บ
ห้องเฮียนห้องใดแล้วนี่
อยู่ มหนึ่ง หนึ่งทับหนึ่ง
โตโรงเรียนมาบ่นี่
บ่
เข้าเฮียนจักโมง
บ่เข้าเทื่อ เข้าหนึ่งโมงครึ่ง
เอาทุกคนเนาะ บรรยากาศประมาณนี้แหละ ได้พามาแวะชมแบบด่วนๆ
ทุกคนจ้า ทุกคน วันที่สองแล้วเนาะ ที่เซเว่นไปเปิดเนาะ แล้วนะทุกคน สินค้าพวกนมปัง อาหารว่าง อิหยังพวก อ่า โครวซองเนาะทุกคน เบิดเกลี้ยงในแผงเซเว่นเลยจ้า โอ้โห การตอนต้อนรับของคนลาว ต้อนรับอ่าเซเว่นหรือ ซี พี เนาะจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยจ้าทุกคน ทุกคน วันนี้น้องอ้อนก็ยังแบบ <coughs> มีความดีใจเนาะทุกคน ดีใจที่มีเซเว่นสาขาแรกเนาะ สาขาแรก สาขาเดียว ที่กำลังไปเปิดอยู่ทางฝั่งอ่าฝั่งลาวของเฮาเนาะ อ่า เป็นเจ้าของ ซี พี นี่แหละเนาะทุกคน แล้วเนาะ อ่า จะมีคนไทยเพิ่นมาคอมเมนต์ต่างๆนานาเลยบอกว่า อ่า ขอแสดงความยินดี ขอ อ่า คัน ซี พี ไปเปิดบ่อนบ่อนใดน่ะ นั่นละบ่อนที่จะมีความเจริญขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห เห็นแล้วนะดีใจเนาะทุกคน อ่ะ อันนี้จะมาเว้าในมุมมองของอ้อนนะทุกคนว่า อ่า มุมมองจั่งใดเนาะที่เซเว่นไปเปิดอยู่ทางฝั่งลาวเฮาเนาะ คืออ้ออ้อนอยากขอขอบคุณเนาะ ขอบคุณ ซี พี เนาะทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเนาะที่อ่าไปเปิดอยู่ทางฝั่งสปปลาวเฮาเนาะ แล้วเฮ็ดให้คนลาวเฮามีงานทำเนาะทุกคน อ่า คือเป็นสิ่งที่ สิ่งที่แบบภาคภูมิใจหลายเนาะ เพิ่นที่เพิ่นบ่จ้างคนอื่นเนาะ เพิ่นจะจ้างคนในพื้นที่ จ้างคนลาว ถ้าว่าถ้าอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องรู้อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นคน แต่ถ้าเป็นของจีนของเวียดเขาก็จะจ้างแต่คนจีนคนเวียดเนาะ เขาจะบ่จ้างคนลาวเลยเนาะ เพราะว่าเขาว่าเว้าบ่รู้เรื่องอิหยังประมาณนี้ แต่เป็นของ ซี พี เพิ่นจะจ้างแค่คนในพื้นที่เป็นพนักงาน ถือว่าโชคดีของเฮานะทุกคน โชคดีของเฮาเพราะว่าเฮาเป็นคนลาวกำลังแบบว่างงานอยู่แล้วเนาะ แบบได้มีเวียกเฮ็ดได้มีงานทำเนาะ แต่ละบ่ว่าจะเป็นช่วงอ่าช่วงกลางวันเนาะ หรือว่าช่วงกลางคืน เพราะว่าเซเว่นน่ะ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว หรือยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะ หิว เมื่อไหร่ หิวเมื่อใดก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น ถ้าเป็นภาษาลาวเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะ อ่า เพิ่นจะ อันนั้นคือทางฝั่งไทยบ่เนาะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นนะ ประมาณนี้เนาะทุกคน แต่ว่าทางฝั่งลาวนะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเว้าคำแบบใดเนาะทุกคน อันนี้คือความคิดของออนนะ อันนี้คือความดีใจนะ ดีใจเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้คนลาวเฮาที่ว่างงานเนาะ ได้แบบ ได้มีเวียกเฮ็ดงานทำเนาะทุกคน แล้วสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนลาวเฮาคือ สินค้ามีคุณภาพ มีมาตรฐาน อิหยังที่อยู่ในเซเว่นน่ะแซ่บแน่นอน รับรอง รับประกันได้เลยเนาะ เพราะว่าทุกคนน่ะ เคิ่งแบบประมาณ ก็ควรที่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนลาวเฮาฮู้อยู่แล้วเนาะ ว่าเซเว่นน่ะ ของในเซเว่นน่ะมันแซ่บ มันมีมาตรฐานส่ำใด ขนาดบางสินค้าของไทยอะ บางยี่ห้อยังบ่สามารถที่จะเข้าไปในเซเว่นได้เนาะ เพราะว่าคล้ายๆว่า มันต้องหลายๆเรื่องหั้นนะ เพื่อจะเข้าของ ซี พี ได้เนาะ เข้าเซเว่นได้นั่นเองเนาะทุกคน แล้วคนลาวเฮาก็ถือว่าโชคดีที่ได้กินของแซ่บๆเนาะทุกคน แล้วเนาะทุกคน นักเรียนเนาะ อื้อหือ คนหลายแฮงอีหลีทุกคน คนหลายแฮงแฮง ที่ออนเห็นคลิปนะ นี่ออนจะขึ้นคลิปให้เบิ่งเนาะ คนหลายแฮงอีหลีเนาะ บ่ว่าจะเป็นนักเรียน ผู้เฒ่า วัยหนุ่ม วัยรุ่น หรือหนุ่มสาว หรือวัยกลางคนเนาะ เพิ่นแบบไปเซเว่นหั้นนะ บ่ว่าจะอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ ถ้าอยู่ใกล้นี่คือโชคดีเนาะ คันเป็นนักเรียนก็แบบ อุ้ย พากันไปเซเว่นนี่ เซเว่นอยู่ในนี้อะ ลองไปซื้อกิน อีกอย่างราคามันนะทุกคน ราคามันก็หลักสิบ สิบพัน สิบพันขึ้นไปเนาะ แต่ถ้าเป็นเครื่องดื่มพวก เอ็ม ร้อย เป็นหยังก็ เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อยกีบน่ะ เฮล คือราคามาตรฐาน แล้วก็บ่เอาเปรียบลูกค้าเนาะ ถามว่าแพงบ่ บางคนก็อาจจะคิดว่าแพง แต่สำหรับออนคิดว่ามันมีคุณภาพ มันแบบของเซเว่นมันแซ่บอยู่แล้วหั้นนะ เพิ่นบ่มีทางที่จะเอาของเบิดอายุเข้ามาในเซเว่นเด็ดขาดเนาะทุกคน ถ้ามีคือเกิดเรื่องแน่นอน ซี พี ของเพิ่นเนาะ นั่นละความมาตรฐานเนาะทุกคน แล้วนะทุกคน แล้วมีคอมเมนต์หลายๆคนเนาะ อันนี้ออนคัดเลือกมา คัดเลือกมาอ่านนะทุกคน คัดเลือกมาอ่านเนาะ คัดเลือกมาอ่านเป็น อ่า เป็นบางคอมเมนต์ แต่ที่จริงอะคอมเมนต์หลายแฮงเนาะ ออนแบบโอ้โห ขอแสดงความดีใจอีหยังนำนะ อ่า เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันเลยเนาะ คอมเมนต์แรกนะ อ่า คอมเมนต์แรกทุกคน สู้ๆเด้อพี่น้องชาวลาว ซี พี เข้าหม้องใดก็เจริญหม้องหั้น สะดวกสบายสำหรับคนมีเงิน แต่ราคาจะแพงจักหน่อย แพงจักหน่อยก็สู้เด้อจ้า สำหรับออนเนาะ เพราะว่ามันมีคุณภาพ มันราคา มันแบบแซ่บหั้นนะ มันแซ่บเนาะ ละสินค้ามันแซ่บ อ่า คอมเมนต์ຕໍ່ມາ ถ้าอยากให้ลูกอ่าให้อนาคตลูกหลานชาวลาวมีงานทำมั่นคงต้องสนับสนุนสินค้าไทย ถ้ายอดขายดี สาขาหลายขึ้นคลังสินค้าหรือโรงงานก็จะตามมา คนไทยไม่เอาเปรียบพี่น้องลาว ไม่เหมือนจีนเวียดนามกดขี่คนลาว อ่า อันนี้แม่น ຖືກເນາະທຸກຄົນ ສິນຄ້າໄທເປັນທີ່ນິຍົມຂອງຄົນລາວຫຼາຍຢູ່ແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າມາດຕະຖານດີເນາະ ໃຊ້ດີ ແຊບ ສຳລັບອອນທີ່ໃຊ້ສິນຄ້າຂອງໄທມາໂດຍຕະຫຼອດເນາະ อ่า คอมเมนต์ตอนนี้ต่อมา ราคาไม่แตกต่างกันนะพี่น้องกับทางฝั่งไทย ถ้าเซเว่นมีหลายสาขามากขึ้น การจ้างงานในลาวก็จะยิ่งทำให้พี่น้องชาวลาวมีงานทำที่มากขึ้น อ่า อันนี้บ่เถียง แม่นแท้แน่นอนเนาะ คอมเมนต์ต่อมาทุกคน ข้อดีของเซเว่นคือราคาจะเป็นมาตรฐานทั่วประเทศ ไม่เหมือนร้านค้าปลีกตั้งราคาตามใจ ไม่มีการควบคุมราคา อ่า อันนี้แม่นเนาะทุกคน อันนี้เพิ่นเว้าຖືກ ຄອມເມັນນີ້ ເພິ່ນຈະລາຄາມາດຕະຖານເນາະ ບໍ່ສາມາດທີ່ຈະຄວບຄຸມລາຄາເອງໄດ້ ລາຄາຈະຕາມກົດໝາຍຂອງທາງຝັ່ງລາວເລີຍ ບໍ່ສາມາດທີ່ຈະເວົ້າເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ ເພີ່ມຂຶ້ນຫຼືລົດລົງ ລາຄາເພິ່ນຈະເປະໆ ເປະໆເລີຍເນາະທຸກຄົນ ອ່າ ຄອມເມັນຕໍ່ມາທຸກຄົນ ດີໃຈນຳເດີ້ຄົນລາວ ຢ່າເຊື່ອພວກປາກເສຍເດີ້ ເຂົາໄປ ເຂົາໄປຂາຍ ເຂົາກໍສ້າງ คนลาวก็จะมีงานทำ ແມ່ນທຸກຄົນ ເຂົາໄປຂາຍ ເຂົາກໍຈະສ້າງໃຫ້ຄົນລາວເຮົາມີງານທຳ ມີງານເຮັດທີ່ມາກຂຶ້ນ ບໍ່ວ່າງງານຫຼາຍຄົນບໍ່ ແລະກະບໍ່ໄປເຮັດງານຕ່າງປະເທດຫຼາຍ ແລະກະຊິໄດ້ຢູ່ໃນອ່າບ້ານເມືອງຂອງເຮົາເອງເນາະທຸກຄົນ ໂອ້ຍ ດີໃຈແຮງ ອ່າ ແລະຄອມເມັນຕໍ່ມາເນາະ เซเว่นดี สะอาด แอร์เย็นเจี๊ยบ มีหลากหลายให้เลือก ไผกะอยากเข้า ของไทยดีที่สุดแล้ว พี่น้องชาวลาวมักหลาย ราคากะถือว่าบ่แพงหลาย ประเทศไทยมีคู่แข่งหลายแล้ว มีทุกอย่าง ราคากะถูก ยิ่งเป็นท็อปมาร์ทราคาก็จะถูกอีกหลายหลาย แถมไลฟ์สดขายของซื้อหลายลดหลายเพียบ โอ้โห อนาคตข้างหน้าก็น่าจะมีนะออนว่าเนาะ อ่า แล้วคอมเมนต์ต่อมาทุกคน มีสาขาแรกแล้ว ต่อไปก็มีสาขาสอง สาขาสาม สาขาสี่ หรือสาขาห้าครับ กระจายออกไปให้ได้เยอะที่สุด เดินเข้าไปแล้วก็อยากกินอะไรก็มีทุกอย่าง คือเซเว่นอีเลฟเว่นครับ ໂອ້ ອັນນີ້ແນ່ນອນເນາະ ແມ່ນແທ້ແນ່ນອນ ເວລາເຮົາຫິວອະ ເຮົາກໍຢາກກິນຂອງແຊບໆ ເວລາເຮົາເມື່ອຍເຮັດງານບຽວ ເມື່ອຍເຮັດວຽກເຮັດຫຍັງອະ ເຮົາກໍຢາກກິນແບບຍ່າງເຂົ້າໄປແຫຼະ ມີປຸບ ອີກຢ່າງກະ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะทุกคน ເປັນສິ່ງທີ່ໃນຫະບ້ານອອນນະບໍ່ມີເລີຍເນາະ ບ້ານອອນບໍ່ມີເລີຍ ອ່າ ແຂວງສາລະວັນນະບໍ່ມີເລີຍ ແຕ່ອະນາຄົດຂ້າງໜ້າກໍຂໍໃຫ້ມີເດີ້ <laughs> ຈະໄດ້ເຂົ້າເຊເວັ່ນເນາະ ຈະໄດ້ເຂົ້າເຊເວັ່ນຫັ້ນນະ ເພາະວ່າ ກະແບບບໍ່ເຄີຍເຂົ້າຢູ່ທາງຝັ່ງລາວຈັກເທື່ອ ແລ້ວກໍມີຫຼາຍເນາະທີ່ໄປເປີດ ອ່າ ແລະຄອມເມັນຕໍ່มาเนาะทุกคน ดีครับ ความเจริญสะดวกสบายเข้าไป บ่ต้องข้ามมาซื้อฝั่งไทย เกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจ การจ้างงาน ภาษีเข้ารัฐ และสินค้าพื้นบ้าน พื้นบ้านบางชนิดได้มาวางจำหน่ายด้วย อ่า แม่นเนาะ ถ้ามีคุณภาพเพิ่นก็อาจจะได้วางจำหน่ายเนาะทุกคน และก็คอมเมนต์ต่อมาจ้า ผลดีจะตกอยู่กับผู้บริโภค เซเว่นราคา คุณภาพ มาตรฐาน บริการ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เซเว่นไม่ได้เน้นเรื่องราคาถูก แต่เน้นเรื่องความสะดวกของลูกค้า เน้นด้านบริการมากกว่า โอ้ อันนี้แม่นเนาะ คอมเมนต์นี้เนาะ คอมเมนต์สุดท้ายเนาะทุกคน คือเนาะ เพิ่นบ่ได้เน้นเรื่องการราคาหรือว่าจั่งใด แต่เพิ่นจะเน้นคุณภาพสินค้า ราคา และก็เพิ่นจะเน้นเรื่องการ สินค้าของเพิ่นมันมีมาตรฐาน มันแซ่บ กินจั่งใดก็แซ่บหั้นนะ เราก็ต้องยอมซื้อแม่นบ่ทุกคน สำหรับออนก็ยอมซื้อเนาะ ออนมักขนมปังฟาร์มเฮาส์อะ แต่ก่อนมักแรงแรงเนาะ ซื้อมาจนแบบ โอ้ คิดเลยว่าบ้านเราคือบ่มีจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ปัจจุบันนี้มีแล้ว แต่มีก็อยู่ในเมืองนะทุกคน บ่ได้อยู่ในบ้านออน แต่อนาคตข้างหน้าก็อยากให้มันขายดี และก็กระจายทั่วทุกแขวงของลาวเนาะ คือสิแบบ คนลาวก็จะได้มีแบบเวียกเฮ็ดงานทำ และก็จะได้บริโภคเนาะ บริโภคพวกสินค้าที่มันมีคุณภาพ มีมาตรฐานนะ ราคาก็จับต้องได้เนาะ โอเคเนาะ คลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ขอขอบคุณ พี่ๆ เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้หลายๆเด้อจ้ะ มีอ่า มีความคิดเห็นแนวใดสามารถติเตียนหรืออิหยังช่องออนได้เด้อจ้ะ ออนก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.